เดี๋ยวก่อนครับ ห้องคอนโดที่ไม่มีคนอยู่ ห้องทั่วไปก็เหมือนไม่มีอะไร แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เบาะแสห้องต้องสงสัย เลยเข้าตรวจค้น เปิดเข้าไปถึงกับผงะ เจอ mini PC กว่า 50 เครื่องที่ต่อซิม ทรู ทุกเครื่อง นี่มันศูนย์ทดลอง 5G หรือฐานปฏิบัติการเถื่อนระดับโลกกันแน่ ตำรวจไซเบอร์บุกค้นคอนโดแถวศรีนครินทร์เจอเครื่องปล่อยสัญญาณเพียบ แต่ไม่มีใครอยู่ในห้องสักคน มีแต่ชื่อคนจีน จาง หานหนิง เป็นผู้เช่า อุปกรณ์พวกนี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับ มันคือเครื่องปล่อยสัญญาณที่ กสทช ไม่อนุญาตให้ใช้ ผิดพรบวิทยุคมนาคมเต็มๆ และถ้าเชื่อมโยงกับแก๊งคอลหรือใช้ดัก OTP นี่คืออาชญากรรมไซเบอร์ของจริงเลย แต่ที่น่าสงสัยกว่าคือทำไมซิมที่เจอทั้งหมดถึงเป็นค่ายเดียว True หรือว่าจองโปรข้ามเวลาไปเอาซิมมานะ บังเอิญเหรอ หรือมีคนรู้ว่าค่ายนี้ปล่อยซิมให้ง่าย ไม่ตรวจอะไรเยอะ มันคือช่องโหว่หรือเปล่านะ นี่ไม่ใช่แค่ข่าว เครื่องปล่อยสัญญาณเถื่อน แต่มันคือคำถามใหญ่ถึงระบบโทรคมนาคมไทยเลย ว่ากสทชทำอะไรอยู่ ถึงปล่อยให้ปล่อยซิม ให้พวกแก๊งคอลไปเยอะขนาดนี้